วันนี้น้องปุนปุนจะพาไปรู้จักกับห้าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์ สถานที่แรกที่น้องปุนจะพาไปรู้จักกันนะคะ สะพานเทพสุดา จะว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นเย็นสบายเหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างยิ่ง เมืองฟ้าแดดสงยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมภูไท ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สิรินธร เป็นสถานที่ที่น่าเรียนรู้อย่างยิ่ง มีซากไดโนเสาร์มากมายหลายสายพันธุ์ น้องๆหนูๆที่สนใจในสัตว์โลกดึกดำบรรพ์ เป็นสถานที่ที่น่าจดจำอย่างยิ่ง และจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่พบซากไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์เยอะที่สุดในประเทศไทย เมืองโบราณฟ้าแดดสงยาง อันเป็นชื่อเสียงโด่งดัง เป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองเนื่องด้วยเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี ที่ยังคงมีโบราณสถานโบราณวัตถุที่ล้ำค่าอีกมากมาย
หาดดอกเกด เมื่อก่อนนั้นจะเป็นหาดสำหรับจอดเรือค่ะ แต่ปัจจุบันพัฒนามาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนั่นเอง ในบริเวณก็มีต้นการะเกดปลูกเยอะมากจึงนำมาตั้งเป็นชื่อหาดนั่นเอง และยังมีความสนุกสนานอีกมากมาย เช่น เจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท